ตังโหมธรรมังโหมสังฆังล้อมัตรยาวินาศสันตินะชายุตินะแต่เงินมีแต่ทองเข้าบ้านเข้าเรือนสาธุสาธุสา
เต็มกระเป๋าอึ้งตึงอึ้งเตะ
เย้ ช่วยหน่อยแม่หน่อย เออให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า จูนไปส่งไปส่งส่งไปเออส่งไป
เอาลูกมา
สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านทุกคนพบกับเราในช่อง พลายทองคำนะครับผมในยามเย็นวันนี้ โอ้โห พริ้วพริ้วพริ้วเลย นะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่ เป็นวันดีเป็นวันดีแห่งปี ของเดือน มกราคมปีใหม่นะครับวันดีของปีใหม่ โอ้วันนี้มีพิธีมงคลการขึ้นบ้านใหม่การแต่งงาน อะไรหลายๆหลายๆคู่หลายๆอย่างเลยนะครับวันนี้วันดีมากเลยนะเราก็เลยถือโอกาสนี้นะครับ เอฟ ซี เพื่อจะทำเป็น <coughs> พิธีการส่งมอบคชกุฎให้กับเจ้าของ คนใหม่ที่จองมานานนะ จองมานานรอเวลามานานที่จะไปหาเจ้าของใหม่นะครับผม ก็คงจะเหมาะสมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมที่จะต้องไปหาเจ้าของคนใหม่ นะครับผม เนาะจะเป็นของใครเราไปติดตามกันดูกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูครับ เอฟ ซี นะ กำลังแม่หน่อยกำลังทำดอกไม้ เราจะไปทำพิธี ส่งมอบให้พี่ทองส่งมอบให้นะครับนี่ โอ้โห พร้อมไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่ นะครับ เขาเรียกว่าตะขอขอเงินขอทองขอโชคขอลาภขอทรัพย์เกี่ยวทรัพย์เกี่ยวเงินทองเข้าบ้านนะครับผม <coughs> หรือเขาเรียกอีกภาษาหนึ่งของนี่ก็เขาเรียกว่าคชกุฎนะครับคชกุฎ ก็จะเป็นของใครบ้าง สีดำ ที่มีขาวๆติดนี้ก็คือของแม่ทัพใหญ่ของเรานะครับแม่ทัพใหญ่ของเรา แล้วก็อีกอันหนึ่งนะของของพี่เดียว เจโยถ้าดูเจโยดูคลิปแล้วเจโยจำเอาไว้นะของตัวเอง ของตัวเอง จะมีสีขาวๆติดอยู่อย่างนี้นะเจโย นี่ นะครับอันนี้ของ พี่เดียวของพี่เดียว ส่วนอีกของคนอื่นๆที่จองไว้ยังไม่ถึงเวลาก็ มารอดูที่บ้านเอานะครับผม เดี๋ยวเราไปทำพิธี ให้พี่ทองส่งมอบให้แล้วก็จะมีปฏิทินด้วยนะปฏิทินของเจโยของเฮียเดียวนะครับผมพี่เดียวของเรา คนละเล่มนะครับผมอ่ะ เราไปดูกันครับเราจะทำพิธีอย่างไร
อันนี้แม่ไปพี่ทองจับให้ด้วยเหรอเมื่อจับตอนนั้นแล้วก็แล้ว
เอาไปก็เอาไปวะถือมา มีมือถือ
ไปครับไปดูกัน
นี่ จองข้ามปีมาหลายหลายปีแล้วนะครับ ของเจโยนี่สองปีแล้ว จนจนด้ามนี่เปลี่ยนด้ามใหม่แล้วรอบหนึ่งนี่ของแรงมากเลยถึงกับด้ามหักเลย
จะมี เจ้าของบอกเจ้าของจะเอาด้ามนั้นแต่ด้ามนั้นสงสัยจะไม่ใช่ของเจ้าของ ก็เลยหักซะก่อน
ของพี่เดียวของพี่เดียวก็โอ้โห
ยังอยู่ด้ามเดิมใช่ไหม
ยังอยู่ด้ามเดิมพี่เดียวสั่งไปแล้วอันหนึ่งนะบอกว่า มันแสนเดียวมันหนักบ้านข้างมันเอียงอย่างนี้
อ๋
ต้องเอาไปอีกอันหนึ่งให้มันคู่จะได้จะได้อยู่ตรงๆไม่ต้องไม่เอียงก็เลยได้อีกอันหนึ่ง
อ เลยต้องได้อีกด้ามหนึ่ง
ใช่ครับ
เป็นคู่กัน
คู่กัน จะไปค้ำไปคูณไปเกี่ยวเงินเกี่ยวทองเกี่ยวโชคลาภให้นะ
เกี่ยวเกี่ยวแต่เงินเกี่ยวแต่ทองเกี่ยวแต่งานนะคะไม่เกี่ยวอย่างอื่น
เกี่ยวหมด อะไรดีๆเกี่ยวหมด
เอานั่นแหละอะไรดีๆ
อะไรที่ดีเกี่ยวหมดเลย ตอนพี่ทองครับ เออ
เย่
เห็นไหมพี่ทองบอก
ทองบอกว่าวันนี้วันดีเฮงเฮงรวยรวยใครได้ไปมันมันทุกคน
วันนี้วันดีมากเลยนะครับ เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวเราทำพิธีก่อนนะครับ
มันนั่งทางไหนมันทางนี้มันไม่ค่อยอันนี้เอา
พี่ทองนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆ
เอาแล้วจะหันไปไหน โอ
ทอง้ พี่ทองบอกตรงนี้แดดร้อนอยู่ตรงนี้ดีกว่าร่มร่มเฮ้ย
อ่ะ
ถอยก่อน สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
เอาเดินหนีพ่ออีกแล้ว หันมาลูกหันมา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมัตรยาวินาศสันติ นะชาลิตินะชาลิติ นะหะเนหะนะหะกตุนะชาลิติอิมะอามิปุปุมะวาสวาหะ นะมามีมามหาลาภาอิติพุทธสะสุวรรณังวรชตังวามณีวาทนังวาพิชังวาทังวาปัตถังวาเอหิเอหิอาคติยะนะมามิหัง พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยกาปรยันติพรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภาวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภาวันตุเมมิเตภาหติพุทธมะอุนโมพุทธายะวิระทโยระโคนิยังวิระหิสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมะมะพุทธสะสวาโหม
เอ๊ะ
สัมปติชามิสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาราราสาธุสาธุสาธุคุณทองคำทวดคำคุณครูบาอาจารย์ปุยาตยาปุยาตทวดพญาคตสันเรือช้างพลายทองคำ
ถอย
พญาช้างสามเสียน พญาคชกุดปฏิทินเล่มนี้ อยู่บ้านใครก็ขอให้ชุ่มขอให้เย็นขอให้มีแต่เงินขอให้มีแต่ทองมีแต่โชคมีแต่ลาภมีเกี่ยวทรัพย์เกี่ยวเงินเกี่ยวทอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีเป็นสิริมงคลเข้าบ้านเข้าเรือนเด้อขอให้ ขอให้ดีขอให้มันหมานเหมือนชื่อพลายทองคำนะครับไปตรงไหนมีแต่เงินมีแต่ทองเข้าบ้านเข้าเรือนสาธุสาธุสา
เต็มกระเป๋าอึ้งตึงอึ้งตึงใช่ไหม
ธุ จับจับจับชูนให้แม่หน่อยเก็บเก็บเก็บชูน
จับมาส่งให้แม่ก่อน
ชูนไป ชูน ชูนไปชูน เก็บเอ
ครับ
อ มีของเจโยนะเจโยจำไว้นะของเจโยเจโย ของเจโยจะมีขาวๆอย่างนี้นะติดนะเจโยอย่าไป หลงเห็นของเขาแล้วว่าของตัวเองอีกนะ ไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าไปถึงแล้วแล้วแต่จะเอา
สาธุสาธุเงินไหลนองทองไหลมาเกี่ยวเงินเกี่ยวทองเกี่ยวทรัพย์เข้าบ้านเข้าเรือนเข้ากระเป๋ายศถาบรรดาศักดิ์เด้อเก็บ เก็บจับจูนจูนให้ไม่หน่อยจูน
เก็บมาลูกเก็บมา
จูนจูนไปลูก
เอามาทางนี้เอามานี่
จูนไปให้หน่อย
เอามานี่
เก็บจูน
เอามานี่
เย้ จูนให้ไม่หน่อย เออ สาธุสาธุสาธุเกี่ยวเงินเกี่ยวทองเกี่ยวโชคเกี่ยวลาภเกี่ยวทรัพย์เกี่ยวยศถาบรรดาศักดิ์ ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า จูนไปส่งไปส่งส่งไปส่งไป
เอาลูกมา
โอเคนะคร
ได้หมดแล้วนะคะ
ับ เราก็ โอ้ดู เต็มคอเต็ม เต็มไปหมดเลยไม่หน่อย
เอา ก็ไม่รู้คืออะไรเป็นอะไรไง เต็มไปหมดเลยค่ะ
สุดยอดมากเลยนะครับผม
พี่ทองให้บอกว่าหมานหมานแล้วค่ะหมานหมานแล้ว
งานนี้ หมานไหมพี่ทองหมานไหมครับหมานไหมครับ
หมานไหมครับ
อ่าครับอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับอีกสามครั้งครับ
ครับเอ้ย เอ้ยโชคลาภโชคลาภหมานหมาน
โอ้ ย มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับผมโอเคก็ได้วันได้เวลาเลิกงามยามดีที่จะได้ไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่แล้วนะครับผมอยู่กับเรามานาน
ใช่ก็วันนี้วันดีดีทั้งวันเลยนะคะวันนี้
อยู่มากับเรามานานหลายปีแล้วนะตอนนี้ก็เลิกงามยามดีทำพิธีส่งมอบให้แล้วนะครับผมก็ขอให้ไปอยู่กับคนใหม่ก็ขอให้ เกี่ยวเงินเกี่ยวทองเกี่ยวทรัพย์เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานขอมีโชคมีลาภถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่ทองจะได้
อาศัยบารมีด้วยใช่ไหม
ได้รถคันใหม่ใช่ไหมพี่ทองถ้า เอฟ ซี ได้ได้รางวัลที่หนึ่งพี่ทองบอกได้รถคันใหม่ เลยแหละ โอ้โหใช่ไหมครับ
เออไม่รู้อะไรเราอิ่มมากดูสิ
โอ้โห ทองบอกใช่ครับโอ้โหชัยโยเลยพี่ทองชัยโยเลยนู่นนู่น
เออ
ชัยโยเลยครับโอ้โหพร้อม
อิ่มมากดูท้องอ่ะ
อยากได้รถคันใหม่ แล้วเพราะว่าคันเก่าพี่ทอง รู้สึกว่า เก่าแรงแล้ว นะ
ขี่ไปยังกับอะไรล่ะโรงงานตีกันทำงาน
อย่างย่างกับโรงงานตีเหล็กเลยบงเล็งตรงเล็งไม่รู้อะไรนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ก็ค้ำก็คูด้วยเรานะพี่พันล้านนะ โอเคครับผมอ่ะ หมันแล้วครับวันนี้ทำพิธีส่งมอบให้แล้วรอวันนี้มานานเจ้าของคนใหม่ก็รอมาแล้วรออีกนะครับผมกว่าจะถึงวันนี้ ก็ถือเลิกงามยามดีวันนี้เป็นวันมงคล ส่งให้เลยโอ้โหดาวเรืองกวักกวักกวักเลยดาวเรืองบอกขอให้เงินไหลนองทองไหลมาสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเด้อโอ้โหลูกสาวเขาลูกสาวเจโยเขา กวักมือพริ้วเลยใช่ไหมครับ ดาวเรือง แหม อวบอันเต็งตึงเหลือเกินนะ ใจเย็นครับใจเย็นครับ โอ้ดูมองหน้าเหมือน <laughs> ดูทำตาทำตา ทำตาน่าสงสารมากเลยอ่ะ ดูดู ดูกวักนี่สุดยอดเรื่อง อ่ะก็ขอให้คชกุดเล่มนี้ไปอยู่กับคนใหม่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆประการนะครับผมคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้เกี่ยว มาอธิษฐานเอาเด้อได้ไปถึงบ้านก็ทำดอกไม้ ธูปเทียนรับเข้าบ้านเอานะครับเจโย แล้วก็พี่เดียวนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยขอให้เฮงๆขอให้รวยๆขอให้มันมานะครับผมเจอกันใหม่คลิปวันหน้าสำหรับคลิปวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนายกโชว์ใหม่ที่จะหน่อยของเจโยไหน เจหน่อยจำได้ไหมนี่ นี่นะเจโยเจโยจำไว้นะจะมีอันนี้ไม่ใช่อะไรนะปูนเคี้ยวหมากนะ ใช้ออกงานบ่อยอันนี้ก็ ใช้ออกงานมานานพอสมควรเหมือนกันแล้วหลายปีเหมือนกันนะ จนถึงเวลาอยู่กับเจ้าของคนใหม่แล้วอ่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จำเอาเองนะครับผม